สวัสดีครับผมอัศวินสุริยชัยอัศวินเกษตรออนไลน์ วันนี้เรามาชมสวนทุเรียนของแม่น้อยนะครับ บ้านสระแก้วบ่แม่
อืม
ตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้าสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แม่อายุทุเรียน จักเดือนจักปีแล้วตอนนี้
ปีกับเดือนหนึ่ง
1 ปี 1 เดือนนะแม่เนาะ
อ่า
เวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยผู้ใดเป็นคนใส่แม่
แม่นค่ะใช่
แม่ใส่เลยเนาะ เบิ้งแม่พาแม่ไปเบิ้งต้นนี้มันคือสูงคักแน่แท้ต้นนี้ ทุเรียนจากต้นแม่มดนี่
แต่สวนที่เขาบดสวนนี่บ่
มดสวนนี่แล้ว
ประมาณ100บ่ว่า160 70นี่แหละ
เกือบ 200เนาะแม่เนาะ
170 อ่าบ่ได้นับจักเที่ยมีแต่ปลูกอย่างเดียว
แม่ว่ามันสูงส่ำใดนี่
จักแล้ว
จักแล้วว่ะ1 เมตร 2 เมตร2
กะเอา
เมตร 50เลยนี่
บ่น่ากะเอา
ต้นนี้ มึงดูยอดมันป๊าดโถ
แม่นี่ก็สูง162แล้ว
ห่าน มันก็2 เมตรกว่าพอละนี่มันสิพ่อ3 เมตรพอละต้นนี่ โอ้แล้วบัดที่ใส่ปุ๋ยคุณแม่เป็นคนใส่เองบ่แม่
จ้าใส่เอง
ใส่เองเลย ต้นขนาดนี้คุณแม่ใส่หลายซ้ำใดครับ
ใส่สามกำมือพุ่น
3 กำมือใส่ช่วงใดระยะใดแม่
ใส่ระยะสิ
พี่ อันนี้ก็
เพ่
ทรงพุ่มแล้วเนาะ โอ้ออกรอบทรงพุ่มเลยนะครับ ประมาณจักกำแม่ทั้งจะทั่ว
สาม
3 กำบ่แม่น้อยโอ้โหสุดยอด 3 กำเลย
แม่น เพราะ ว่ามันสิใส่ใหญ่ออกมาทางนอกเลย
โอ้สยายไปข้างนอกพ่อมเนาะ
บ่แม่นสิใส่เป็นคลองคือคลองหนูเนาะใส่วานออกมาข้างนอกนำ
ห่าน มันจังได้แบบนี้เนาะ
อ่า
ฮะแล้วแต่งกิ่งเดี๋ยวใครเป็นคนแต่ง
แม่นี่ล่ะแต่ง
แม่แต่งเอง เห็นน้อยนี่เก่งขนาด แต่ <laughs> แต่งกิ่งโอ้กิ่งแขนงเป็นเล่ม
ตอนนี้มันซ้อนกันกับตัวนี้เด้
ครับ
ก็เลยเอาออกทั้งมันกิ่งหน่อยมันบ่แข็งแรงมันเอ็นลงมา
ก็เลยตัดเลยเนาะ โอเค อ๋อ
มันบ่แข็งแรงมัน
ปาด
กิ่งหน่อยกว่าเขา
1 ปี 1 ปี 1 เดือนเนาะ
อ่า
ดูกลับดูโอ้ยกลับมูหุ่มเลยนะบัดนี้ ครับ1 ปี 1 เดือน ต้นใหญ่มาก ดูต้นต่อไป ปาด พอท้องนี่ยิ้มเปื่อยๆเนาะเห็นทุเรียนเพิ่น ได้ข่าวจะปลูกเพิ่มอีกบ่แม่ <laughs> คือสิพ่อก่อนเนาะ ห่าน ทีนี้มาเนี่ยหลังจากใส่ปุ๋ยเม็ดเนี่ยแม่ใส่จักเทื่อครับเดือนหนึ่ง
ใส่แล้วแต่เด้ลางเที่ยก็15ลางเที่ยก็20มื้อ
แล้วแต่15แล้วแต่ 20
ลางเที่ยก็ 25มื้อแล้วแต่
โอ
สะดวก้
แล้วแต่สะดวกเนาะ
เออ
แต่ตอนนี้ปุ๋ยหมดแล้วนะครับ วันนี้จะมาส่งปุ๋ยให้แม่ได้วันนี้
หาเที่ยมีธุระแล้วก็บ่ได้ใส่ง่าย แต่ว่าบ่กลาย25มื้อก็ใส่
นี่ ชุดนี้100ต้นนะแม่เนาะชุดนี้เนาะ
อ่า
ชุดนี้100แล้วก็ข้างในอีกรวมเป็นเสร็จก็เกือบ200แล้วปุ๋ยน้ำ
เอ้า โอ้ยน้ำอิหยังคือแกงแวดๆอยู่พุ่น น้ำอิหยังคือแกงอยู่พุ่น
อย่างแกว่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 งเอา
อยู่ในสวนพุ่นแหม
เพิ่นเปิดน้ำไว้เนาะแม่พ่อเนาะแม่นบ่ ผู้หัวผู้ โอ้ สวยงามสวยงามสวยงาม ป๊าด ทุเรียนครับ1ปี1เดือน สวยงามมาก และบันนี้ปุ๋ยน้ำ ผู้ใดฉีดครับ
พ่อฉีด
พ่อทองเป็นคนฉีดปุ๋ยน้ำนี่มาดูนะครับ
ฮะ
มาดูครับมาดูครับ
ยังแวดๆอยู่ในสวนผม
โอ้โห ทรงสวยมากเลยครับยอดพุ่งเลยปุ๋ยน้ำพ่อทองบอกว่าฉีดพ่นทุก7วัน
7 วัน 10 วัน
7วัน10วันแล้วแต่โอกาสเนาะ ครับ7วัน10วันแล้วก็ตอนนี้นะครับเรามีการบวกปุ๋ยเดอะฮีโร่ในเซต4สหายด้วยนะครับปกติก็ฉีดพ่นเซต4สหายแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะใช้เดอะฮีโร่พ่น ร่วมกัน นะครับยอดก็จะพุ่ง โตไวกว่าเดิมอีกครับเดอะฮีโร่สมชื่อจริงๆครับผม มาดูครับมาดูกิ่งโอ้ย กิ่งก็ใหญ่เลยนะครับนี่ โอ้โหลำต้น ใหญ่มาก ดูฮะ พ่อทองบอกปีหน้านี่ คือสีงามคักแน่ นี่แหละครับทุเรียนคำตะกล้านะครับ การดูแลของแม่น้อยแล้วก็พ่อทอง ปัญหาในสวนนี้ตอนนี้มีอะไรบ้างนะแม่ปัญหา หนึ่ง
นี่หยัง
<laughs> ปัญหาที่แม่บอกว่าเจอในสวนนี่นะ
โอ้ราสีชมพู
ราสีชมพู ราสีชมพูก็จัดการเรียบร้อยนะครับยารา สอง ไม่ยังแม่สอง
บ่มี
หอย
โอ้บอกหอยหน่อย
<laughs> บักหอยหน่อย บักหอยหน่อยเลยก็ขึ้นเต็มต้นทุเรียนนะครับพี่น้อง มีบักหอยหน่อยพร้อม
ขาซุมือ
พ่อทองก็จัดการทุกวันนะครับ โอเคท่านใดสนใจเทคนิคการดูแลทุเรียนก็ทักเข้ามานะครับในเพจอัศวินเกษตรออนไลน์และเจอกันคลิปหน้าสวัสดี